สวัสดีค่ะ Incheon Ka อินชอนค่ะ นี้อินชอนจะมาทำอาหารเช้าค่ะ มาดูกันนะคะว่า วันนี้อินชอนจะมาทำอาหารเช้าหน้าตาแบบไหน เพื่อส่วนผสมค่ะ ไข่ ชีส ขนมปัง เนย พริกไทย เกลือ ออริกาโน เพื่อนๆพอจะทายได้ไหมคะว่าวันนี้อินชอนจะมาทำเมนูอะไร ขั้นตอนแรกทาเนยลงบนขนมปัง ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ พลิกกลับด้านทั้งสองแผ่นเลยค่ะ ขนมปังให้มันบุ๋มลงไป โดยเว้นขอบด้านนอกไว้ ทาเนยอีกด้านหนึ่งให้ทั่ว ใส่ไข่ลงไป รสด้วยเกลือพริกไทย โรยชีสให้ทั่วๆ ออริกาโน่นิดนึง จากนั้นก็นำเข้าเตาอบ ไอ้ฉันกินชีส ฉันกินนะชีสอ่ะ อืมนั่นไง เสร็จแล้วค่ะ เมนูอาหารเช้าของชอน มากินกันเลยดีกว่าค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ น้ำเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย